พระสมเด็จที่ผ่านการเช็ดล้างด้วยน้ำอุ่น คือบางคนบอกว่าแบบนี้ธรรมชาติที่ผิวพระหายไปหมด แต่ข้อดีก็มีคือการที่เราเอาสิ่งแปลกปลอมที่ผิวหรือคราบอะไรต่างๆออกไป เราก็ได้เห็น เนื้อพระจริงๆ คือองค์นี้เมื่อเช็ดล้างแล้วเนี่ยผมเองแขวนบูชามาหลายเดือน พอถูกเหงื่อถูกอะไรบ้าง เราเห็นเรื่องของการงอกการฟูที่ผิว การที่เราได้เห็นคราบขาวที่เมื่อก่อนเราชอบเรียกว่าเป็นคราบแป้งรองพิมพ์ เพียงแต่วันนี้สิ่งนี้คำที่เราเรียกว่าแป้งรองพิมพ์ มันหายไปไม่มีใครพูดถึงแล้วครับ เราใช้คำว่าเป็นแคลไซต์ที่เกิดขึ้นอะไรแบบนั้นแทน อย่างที่พูดว่าวันเวลาผ่านไปอะไรใหม่ๆมันก็เข้ามา คือการที่เราขยายเห็นร่องรอยการยุบย่น เห็นลักษณะการงอกการฟู เห็นการย่อยสลายของมวลสาร ผมเองมองว่าช่วยให้เราดูพระได้อย่างสบายใจ อย่างน้อยก็มีเรื่องของแนวทางอะไร ข้อมูลอะไรใหม่ๆ ให้เราไว้ใช้พิจารณา สำหรับพระสมเด็จพิมพ์นี้ บางคนก็เรียกว่าเป็นของหลวงสิทธิการ เป็นพระกดบล็อก สำหรับบางคนที่ศึกษามาเยอะ มีข้อมูลอยู่ในมือมากๆ ก็พูดได้ว่าเป็นพระยุคต้นบ้าง เป็นพระยุคกลาง เป็นพระยุคปลาย คือทั้งหมดทั้งมวลในมุมของผมเนี่ย ผมมองว่ามันก็เป็นข้อมูลที่ คนยุคหลังเขียนขึ้นมา บอกต่อกันมา คือผมไม่ได้ปรามาสข้อมูลแบบนั้น เพียงแต่เราเองก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยเหตุผลของการที่ข้อมูลแบบนั้นเป็นสิ่งที่เราถ่ายทอดกันมา แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้คือการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ การที่เราจะมองว่าเนื้อเน่าแบบนี้ การที่เราจะมองว่าเป็นการย่อยสลาย เป็นการยุบย่น อย่างน้อยวันนี้เข้ากล้องกำลังขยายสูง เราก็ได้เห็นธรรมชาติแบบนั้น เรื่องของการที่จะพูดว่าเป็นพระเนื้อเรซิน เป็นพระเนื้อปูนพลาสเตอร์ วันนี้เรื่องของการดูการพิจารณาการพิสูจน์ ผมมองว่ามันทำได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน การที่บางคนไปเน้นเรื่องของการแต้มขมิ้นบ้างอะไรบ้างแล้วบอกว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์ ผมมองว่าแบบนั้นมันเองดูแล้วไม่ค่อยสมเหตุสมผล เพียงแต่เรื่องของ เทคโนโลยีเรื่องของวิทยาการที่วันนี้มันเพิ่มเติมมากกว่าแต่ก่อน เราก็ควรจะฟังหูไว้หูหรือมีโอกาสก็ควรไปพิสูจน์ ควร พิจารณาด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์ด้วยข้อมูลที่ใช้ความสมเหตุสมผลเข้ามาร่วมด้วย การที่วันนี้เราเห็นผิวพระแบบนี้ เราเห็นการย่อยสลาย เราเห็นการยุบย่นที่สามารถ ทำความเข้าใจได้อธิบายได้บอกต่อได้ส่งต่อข้อมูลกันได้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราพยายามเอาข้อมูลแบบนี้มาพูดคุยกัน มาทำความเข้าใจ มาใช้ความสมเหตุสมผล พยายามพูดถึงพยายามอ้างถึงให้ทุกคนสามารถเข้าใจสามารถเปรียบเทียบได้ ผมเองมองว่าเป็นประโยชน์กับนักสะสมที่จะส่งต่อข้อมูลให้กับคนยุคหลัง ฝากข้อมูลไว้ครับ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ